เข้ามาสู่ประเด็นของตะวัดซนหน่อย
ครับ
พี่น้องสับสนเหลือเกินนะครับเราได้ยินคำว่าตะวัดซนใครบอกตะวัดซนทำไม่ได้ในอิสลามมีในหลักการมีตะวัดซนมีให้เห็นอยู่ในตำรับตำราเยอะแยะมากมายแล้วมันยังไงอาจารย์
ตะวัสซุล
ครับ
ตะวัสซุลมันมีความหมายว่าตะกัรรุบ
อือฮึ สร้างความใกล้ชิด
อ่า
ครับผมอือฮึ
ความใกล้ชิด
ครับ
ความใกล้ชิด
ตีซีว่างั้น
อ่า
<laughs> ตีซี
ก็ตะวัสซุล
อือฮึ
หรือเราแปลว่าการใช้สื่อกลางในการวิงวอนขอ
ครับผมอือฮึ
คือขอโดยโดยโดยอาศัยสื่อ
อาศัยสื่อครับ
โดยการใช้สื่อกลาง
ใช้สื่อกลางครับผม
ซึ่งการขอโดยใช้สื่อเนี่ย มันมีทั้งที่ สื่อที่เป็นไปตามบัญญัติเขาเรียกว่า
อือฮึ
อะไร ตะวัสซุลอัชชะรี
ครับ อือฮึครับ
ที่เป็นไปตามบทบัญญัติของศาสนากับ
อือฮึครับที่สอดคล้องกับศาสนาบัญญัตินะฮะ
ตะวัสซุลที่เป็น
อือฮึ
ที่เป็นที่ต้องห้ามที่ฮาราม
ครับ ครับ
มันมีทั้งสองกรณี
มีทั้งสองแบบอือฮึ
เพราะงั้น
ครับผม
การใช้สื่อตะวัสซุลที่อนุญาต
ครับ
ที่เป็นไปตามบทบัญญัติกับการใช้สื่อการตะวัสซุลที่เป็นที่ต้องห้าม
ที่ต้องห้ามอือฮึ
ปัญหาว่าอะไรมันจะจะจะได้อะไรมันไม่ได้ใครใครจำแนกอะ
อะไรมันจะไม่ได้อ่า ครับ
เราจำแนกแยกแยะกันเองไหม
เราสถาปนาตนเองไม่ได้อาจารย์
ไปดูในอัลกุรอานก่อน
ครับ
ในซูเราะห์อัลมาอิดะห์อายะห์ที่สามสิบห้า
อ่าฮะท่านพี่น้องมีกุรอานแปลไทยก็ลองตรวจสอบดู
อ้าวใช่ไหม
นะครับ
เดี๋ยวเวลาผมบอกตัวเลขอายะห์เนี่ยมันอาจจะสามสี่สามห้าสามหกพี่น้องต้องขยับนิดนะ
ลองลอง ครับ คาดเคลื่อนบ้างอะไรครับอือฮึ ครับผมครับ
โดยประมาณ
อือฮึ
โดยประมาณ
ครับ
เดี๋ยวพอบอกสามห้าพี่น้องไปเปิดสามห้าเอ๊ะไม่มีล่ะ
มีอาจารย์ฟริดโกหก
ขยับขึ้นไปนิดนึงคือลงมาหน่อยนึง
<laughs> ลองดูเผื่อๆกันขาดขาดกันเกินไว้หน่อย
อ่าโดยประมาณหรือจะเอาชัวร์ๆแน่ๆไปหยิบมาเปิดสิ
<laughs> ครับ ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดให้ในนี้ก็ได้
เอา เอาทีมงานในทีมงานหยิบมาเปิดสิ
ครับ อ่าฮะ
เอ่ออ่ะทีมงาน ช่วยหยิบกุรอานมา
ครับรายการสดอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่าไม่เป๊ะเอ๊ะบอกไม่เป๊ะอะไร
สุเราะห์อะไรนะครับ
อัลมาอิดะห์
อัลมาอิดะห์อายะที่
สามห้า
สามสิบห้านะครับ
ที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกยาอายุฮัลลซีนะอามานุตตะกุลลอฮะ วะบตะกูอิลัยฮิลวะซีละห์ อัลลอฮฺบอกโอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายเอ๋ย พวกเจ้าทั้งหลายจงตักวาต่ออัลลอฮ์
อือฮึ
คือคำว่าตักวาเนี่ยคนบ้านเราใช้ทับศัพท์กันมา สมัยไหนต่อสมัยไหนแล้วก็ไม่รู้
ครับ
แล้วก็เข้าใจกันแบบซึมลึกกับตักวากับตักวา แต่บางคนก็ให้ความหมายให้ความหมายในในศัพท์ที่ที่สวยพอสมควร ก็ให้ความหมายว่า คือการสำรวมตนต่ออัลลอฮ์เพราะงั้นบางคนก็เลยแปลโอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายจงสำรวมตนต่ออัลลอฮ์ แต่ที่มาที่ไปของคำว่าตักวาเนี่ยมันมาจากคำว่าวิกอยะห์มันแปลว่าระมัดระวังแล้วก็ป้องกันเอาใช่ไหมหาเจอยัง
น่าจะไม่ใช่นะครับ ไม่ได้นะครับ
ไม่ได้สิครับ
หมายดามันสุดแค่นี้ฮะ
อ่า แล้วก็ไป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 ดูอะไรเนี่ย
ผมเปิดสุเราะห์เลยครับ
ก็มาอีกได้แหละแต่มันร้อยสิบเจ็ด
อ่าฮะ ครับ
บอกว่าสามสิบห้า
ร้อยสามห้า
นะ
เดี๋ยวผมดูในนี้ให้
มาอีได้สามห้าไปดูทำไมต้องร้อยกว่า
สามห้า ผมเข้าใจว่าร้อยสามห้า
นี่ไง
อ่า
ร้อยสามห้าอะไรสามสิบห้า
ครับผม ไปเปิดร้อยสามห้า
เออ สามห้าไหมล่ะ
ครับผมทบทวนอีกทีหนึ่ง
เออ
ยายุฮัลลาดีนาอามานู ใช่ไหมครับ
ยะยูฮัลลซีนะอามานุตตักุลลอฮ์โอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายพวกพวกเจ้าทั้งหลายจงตักวาต่ออัลลอฮ์
ครับ
แปลว่า ระมัดระวังตน
อือฮึยำเกรง
ระวัง
ครับผม
ระมัดระวังทั้งในเรื่องของอะกีดะห์ทั้งในเรื่องของอิบาดะห์
ครับ
ว่ามันจะถลำไปสู่ ข้อห้ามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับผม
อัลลอฮ์สั่งให้บรรดาผู้ศรัทธาระมัดระวัง ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง
ครับ
เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อือฮึ
นี่เรื่องเขาแปลศัพท์สวยว่าจงสำรวมตนต่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์สั่งต่อมาว่าวะบตากูอิลัยฮิลวะซีละห์
ครับ ครับผม
และพวกเจ้าทั้งหลายจงแสวงหา
อือฮึ
ไปยังพระองค์แสวงหาอะไร
วาซีละ ครับ
อัลวะซีละห์
อือฮึ
แสวงหาวะซีละห์แสวงหาสื่อไปยังพระองค์
ครับ
คำว่าวะซีละห์
วาซีละ
แสวงหาสื่อไปยังพระองค์ถ้าความหมายของคำว่าวะซีละห์เนี่ยนี่เนี่ยอาจารย์มุนดิต
ครับ
มันมีความหมายว่าสื่อได้มันมีความหมายว่าตำแหน่งและสถานะได้
สื่อครับ ครับผมในนี้ก็แปลว่าสื่อ
อ่าเหมือนเหมือนอย่างกับคำว่าวะซีละห์ที่หมายถึงตำแหน่งหรือสถานะอันสูงสุด
ครับ อือฮึ
เหมือนอย่างในดูอารับบังที่เราขอ
ครับ
อัลลอฮุมมะร็อบบะฮาซิฮิดดะวะติตตามะฮ์วัสศอลาติลกาอิมะอาติมุฮัมมัดานิลวะซีละตะ
อือฮึ ครับ
วัลฟะดีละห์
ครับ
ใช่ไหมเราขออะไรเนี่ย โอ้ข้าแต่อัลลอฮ์ได้โปรดนำ
อือฮึ
อัลวะซีละห์
ครับ
มาให้แก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยเถิดขอต่ออัลลอฮ์ให้พระองค์อัลลอฮ์นั้นทรงมอบวะซีละห์ให้แก่ท่านนบีวะซีละห์นี่คืออะไรคือมันซิละห์
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับ อือฮึ ครับ ครับตำแหน่งสถานะ
คือตำแหน่งสถานะที่สูงสุด
ครับ ของท่านนบีนะ
อ่าแล้วท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่ามีตำแหน่งมีสถานะที่สูงสุดอยู่
อือฮึ ครับ
ในวันกิยามะฮ์
อือฮึ
ฉันฉันก็ฉันก็ คิดว่าฉันเนี่ย
ครับ
จะจะอยู่ในตำแหน่งนั้นพวกเจ้าทั้งหลายขอดุอาให้ฉันได้ได้รับสถานะอันนั้นด้วยเถิดสถานะที่สูงสุด
ครับผม ครับ อือฮึนี่คือการขอให้นบี
อ่าขอในวันกิยามะฮ์เพราะงั้นเนี่ยดุอารับบังอาติมุฮัมมัดานิลวะซีละห์
ครับผม อือฮึ
โอ้ข้าแต่อัลลอฮ์ได้โปรดนำ
อือฮึ
อวะซีละห์สถานะอันสูงสุดให้แก่ท่านนบี
ครับ มุฮัมมัด
มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยเถิด
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครับ
นั่นคือวะซีละห์ในความหมายหนึ่งที่แปลว่าตำแหน่งสถานะ ส่วนคำว่าวะซีละห์ในอายะห์นี้
ครับ
ในซูเราะห์อัลมาอิดะห์อายะห์ที่สามสิบห้า
อายะที่สามสิบห้าครับ
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกให้ แสวงหาวะซีละห์แสวงหาสื่อไปยังอัลลอฮ์
อือฮึ ครับ
คือถ้าเราอ่านกุรอานโดยไม่ดูมุฟัสซิริน
ครับ
ที่เขาอธิบายกันนะ
อือฮึ
แล้วเราไปเข้าใจกุรอานกันเองอัลลอฮ์บอกให้แสวงหาสื่อไปยังอัลลอฮ์เอาอะไรดีล่ะ
ครับเอาถ้าเอาผมเองกับผมก็เอาเดี๋ยวเอาอาจารย์ฟริดเป็นสื่อ
เออเอา
<laughs> ตามความคิดนะของเราเองนะ
อ่าก็เอาต้นไม้มั้ง
ครับ เอาต้นไม้ก็ได้
เอาเอาวัตถุมงคล
ครับผม
หรือเอาสิ่งโบราณดึกดำบรรพ์
ที่สาสาว่าจะขลังหน่อย
สาวจะขลัง
ครับ
หรือเอาโต๊ะกีโต๊ะวางโต๊ะหยางของเรา
อือฮึ ครับ
หรือเอาอะไรอ่ะ
ได้หมดแล้วอาจารย์ ได้หมดแหละ
เพราะถ้าเราคิดเองอ่ะต่างคนต่างก็คิดต่างคนต่างก็ตีความ
อือฮึ ครับ ก็มีสื่อของตัวเองได้หมด
เออ
อือฮึ
ปัญหาก็คือว่า
ครับ
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งให้แสวงหาสื่อไปยังอัลลอฮ์เนี่ย สื่อในที่นี้คืออะไร
อือฮึ
บรรดามุฟัสซิรินอธิบายไหม
ก็ต้องอธิบายสิครับ
อ่าต้องอธิบายเรายกตัวอย่าง
ครับผม
ในการอธิบายของอิบนุกะซีร
อือฮึสำหรับตำราเล่มนี้ก็ใช้กันทั่วบ้านทั่วเมือง
อ่าอิบนุกะซีรอิบนุกะซีรนี่อธิบายโดยการอ้างอาศัยตัวบทหลักฐานเห็นไหม
ครับ ครับ
จากคำรายงานจากไล่เรื่อยมามาถึงอิบนุอับบาส
อือฮึ
ท่านอิบนุอับบาสซึ่งเป็นซอฮาบะห์
ครับ
ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิบนุอับบาสว่าไงอ่ะอัลวะซีละห์ในที่นี้ก็คืออัตตะกอรุบ
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นระดับ ครับเป็นระดับปราชญ์ด้วยอือฮึ ครับการสร้างความใกล้ชิดอือฮึ
ความใกล้ชิด
ครับ
แล้วท่านกอตาดะห์
อือฮึ
ก็อาจอธิบายว่าหมายถึงอัตตะกอรุบในที่นี้ก็คือด้วยอิบาดะห์ด้วยการตออะห์
อืมครับผม ตออากันนี่ก็ถือว่าเป็น วซีละเลยครับผม
ด้วยด้วยอิบาดะห์ที่ทำบนพื้นฐานของการตออัต
ครับ ครับผม
คือทำอิบาดะห์บนพื้นฐานของการตออัตอิบาดะห์ที่เราทำนั่นแหละอันนี้แหละคือสื่อที่จะทำให้เรา
อือฮึ ตออาต่ออัลลอฮ์ครับ อือฮึ คือสื่อ ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์
ใกล้ชิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับ อือฮึครับ
ใช่ไหมเพราะงั้นในแต่ละคนเนี่ยมีมีผลงาน
อือฮึ
มีผลงานที่จะใช้เป็น
ครับผม
เป็นสื่อในการวิงวอนขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
เป็นสื่อนี่แหละครับ ครับผม ครับ
อย่างอาจารย์มุนซิดเอาเอาเผยแพร่ศาสนา
อือฮึ
เอาเวลาเกิดวิกฤตในชีวิตจะเอาอะไร
ครับ ก็ไม่มีอะไรเลยเนี่ยมีอยู่อย่างเดียวนี่แหละครับ
ผลงานดีเด่นของตนเองที่คิดว่าจะ เอา
ครับ
จะเอาอะไรนะ
เอาสอนลูกศิษย์เนี่ยเอาเป็นสื่อหน่อย
โอ้ข้าแต่อัลลอฮ์การที่ข้าสอนให้บรรดาผู้คน
ครับผม อลิฟบาตาครับ
ได้อ่านกุรอานได้
อือฮึครับผมอย่างเงี้ยได้
อ่า เออเออ
อืมครับผม
หรือเป็นที่เป็นผลงานที่อัลลอฮ์ทรงโปรดปรานขอพระองค์อัลลอฮ์ได้
อือฮึ ครับ อือฮึแต่ที่
ช่วยอะไรต่ออะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ยนะ
แต่ เรื่องที่ไม่ใช่เรื่องตออานี่ไม่ได้ทั้งหมดเลยนะครับ
อ่า
นะครับเรื่องมัสยิดเรื่องอะไรเนี่ย
เออไม่ได้
ไม่ต้องคุยกันเลยนะฮะครับ
อ่าไม่ได้ นี่
อือฮึ
เพราะงั้นบรรดามุฟัสซิรีนอธิบายว่า
ครับ
วะซีละห์
อือฮึ
ในอายะห์นี้ก็คือ
ครับ
ผลงาน
ครับผม
บนพื้นฐานของการตออะห์
อือฮึ ครับผมอือฮึอันนี้พี่น้องเข้าใจประเด็นแล้ว อันเนี้ยได้อันนี้วาซีละแบบเนี้ยคือตามบทบัญญัติ
อ่า ตามบทบัญญัติของศาสนาเพราะงั้นที่อัลลอฮ์บอกว่าพวกเจ้าทั้งหลายจงแสวงหาวะซีละห์ไปยังพระองค์ก็คือ
ครับ อือฮึครับ
พวกสร้างผลงาน
ความตออา ครับผมอือฮึ
สร้างผลงานทำอิบาดะห์บนพื้นฐานของการตออัตนั่นแหละ
ทำอิบาดะห์ ครับคุณงามความดีอือฮึครับผม
นั่นแหละเป็นสิ่งที่นำพาเราไปใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่ไปขอคนตายไม่ใช่ไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ต้องเป็นอะไรแต่อะไรไม่ใช่อย่าไป
ครับ ครับซึ่งมันไกลกันมากเลยนะ มันไกลกันมากเลยอาจารย์
อย่าไปตีความกุรอานเอาเอง
ครับ
เพราะถ้าไปเอาสิ่งอื่น
อือฮึ อือฮึ
เอามาเนี่ยแทนที่มันจะเป็นวาซีละห์ที่ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์มันกลับกลายเป็นการทำชิริกต่ออัลลอฮ์ไป
ครับ ครับผมอันนี้อันนี้พลาดได้ง่ายเลย
เออมันพลาด
นะครับ
ตอนนี้
อือฮึ
ประเด็นปัญหาก็คือว่า วาซีละห์ ที่มันเป็นไปตามบทบัญญัติของศาสนา
ครับ
อ่า
อือฮึ
ใช่ไหม
ที่ศาสนาอนุญาตอนุญาต
นอกจากอามันซอแลแล้วเนี่ยมันก็ยังมีการขอต่ออัลลอฮ์ด้วยอัลอัสมาวัสซิฟาต
อือฮึ
ด้วยพระนามและคุณลักษณะของอัลลอฮ์
คุณลักษณะครับ ครับ ครับ
อ่ะอย่างอาจารย์มุนซิดจะขอความเมตตาต่ออัลลอฮ์อาจารย์มุนซิดก็วิงวอนยารอห์มานยารอฮี
อือฮึ ครับ ยารอฮ มียาอักรมันอักรมีนนะ
ม อ่าอ่าวิงวอนขอต่ออัลลอฮ์
ได้หมดเลย ที่เป็นลักษณะซิฟัตเป็นอัสมาของอัลลอฮ์เนี่ย
เพราะพระองค์ผู้ผู้ทรงเมตตา
ครับผม
ได้โปรดเมตตาต่อข้าด้วยเถิดอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ อือฮึ
คือการขอต่ออัลลอฮ์โดยอ้างถึง
ครับ
อัลอัสมาอุลฮุสนาเพราะอันเนื่องมาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบอกว่า
พระนะครับ อือฮึ
วะลิลลาฮิลอัสมาอุลฮุสนาฟัดอูบิฮา
ครับผม
สำหรับอัลลอฮ์นั้นทรงมีพระนามที่สวยงาม
ครับ
ฟัดอูอูบิฮาพวกเจ้าทั้งหลาย
จงขอ
ฟัดอูบิฮาพวกเจ้าทั้งหลายจงวิงวอนขอต่ออัลลอฮ์ด้วยกับพระนามเหล่านี้
ครับ อือฮึ พระนามต่างๆเหล่านี้ครับผม
เหมือนอย่างกับอัลลอฮ์อยากให้อัลลอฮ์อภัยอาจารย์มุนซิด
อือฮึ
เมื่อกี้ว่าอะไรอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ เหมือนอย่างกับอาจารย์มุนซิดอยากให้อัลลอฮ์อภัยโทษให้อ้าวก็
ครับ ครับ
วิงวอนขอต่ออัลลอฮ์ยากอฟูรยา
ครับ ครับผม นะครับก็คือใช้พระนามของเราเนี่ยเป็นสื่อ
เห็นไหม เออ
ครับ
ได้โปรดอภัยโทษให้ข้าด้วยเถิดเอออย่างนี้อันนี้เป็นไปตามบทบัญญัติของ
อือฮึ ครับ ครับอันนี้อนุญาตให้กระทำได้ครับอือฮึ
บทบัญญัติของศาสนา
ครับผม
หรืออาจารย์มุนซิดจะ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 สำนึกผิดสารภาพผิดตัวเอง
อือฮึ
ก่อนที่จะวิงวอนขอต่ออัลลอฮ์
ครับยังไงฮะ
เหมือนอย่างกรณีของนบียูนุส
ครับ
ที่ไปอยู่ในท้องปลา
อือฮึ
คือจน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 กองมากองหน้ากองมืดข้างด้านหลังด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวามืดจนแล้ว
ครับ ครับผม อือฮึ
ก็นบียูนุสก็วิงวอนขอ
ครับ
ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อือฮึ
ลาอิลาฮะอิลลาอันตะ ซุบฮานะกะอินนีกุนตุมินัซซอลิมีน
อือฮึ ครับ อื
นี่คือคำขึ้นต้นวิงวอนขอของนบียูนุส
ม ครับ ครับผม
โดยการกล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลาอันตะไม่มีไม่มีอิลาห์ใดๆอีกแล้วไม่มีพระเจ้าใดๆอีกแล้วนอกจากพระองค์ท่าน
อือฮึ
ซุบฮานะกะมหาบริสุทธิ์แด่พระองค์ท่านอินนีกุนตุมินัซซอลิมีนแท้จริงข้าพระองค์นี้เป็นผู้ที่
แด่พระองค์ท่านครับ อาธรรม
เป็นหนึ่งในบรรดาผู้ที่อธรรม
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
ครับผม หรือจะมีมีเหตุการณ์ของชาวถ้ำอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมอาจารย์
อ่าอย่างในกรณีของคนที่ไปติดอยู่ในถ้ำ
ที่เป็นการตะวัสซน ครับอือฮึ
สามรายอ่ะ
ครับ
แล้วก็ ขอต่ออัลลอฮ์
อือฮึ
ให้เพื่อให้ประตูถ้ำเปิด
ครับ
จะเอาอะไรล่ะที่เป็นแต่ละคนมีผลงานดีเด่นอะไร
ครับ
ที่จะใช้ในการวิงวอนขอต่ออัลลอฮ์
ครับอันนี้ชัดเจนเลย
อ่านั่นแหละ
เอาการงานที่ดี
อ่านั่นแหละ
ตะวัสซนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ไม่มีใครเอาคนตายมามาตะวัสซนเลยนะอาจารย์
เออแต่ว่าสุน ไม่มี หรือ เอาคนเป็นนี่แหละ
ครับ
เอาคนเป็นนี่แหละ
อือฮึ
ที่เป็นคนซอแล
ครับผม
ให้ให้ช่วยขอดุอาให้ฉันหน่อยอาจารย์มึงที่ช่วยขอดุอาให้หน่อยนะ
อือฮึ ครับผมอือฮึ
นี่ในเหตุการณ์อย่างเงี้ยเหมือนอย่างกับซอฮาบะไปหานบีนบีช่วยขอดุอาให้ฉันหน่อย
ครับ อือฮึ ครับ ครับเดี๋ยวอาจารย์ฟริดจะจัดอุมเราะห์อาจารย์ฟริดเดี๋ยวไปมะดีนะห์ไปมักกะฮ์แล้วก็ช่วยขอดุอาให้ผมหน่อย แบบเนี้ยได้
อืม คือคือคือจะขอดุอาไม่ต้อง
ครับ อือฮึ
ไม่ต้องไปถึงนู่น ขอขอขอตรงนี้ขอ
ตรงนี้ก็ได้นะ
คือขอได้ได้ทุกที่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องจะเข้าใจว่าเอ๊ะเฉพาะต้องไป
ทุกที่ ต้องไปอุมเราะห์ต้องไปฮัจญ์ต้องไปมักมุกกอมุสนะครับไม่ไม่เกี่ยวนะ
ตรงนั้นอ่า
ตรงไหนก็ได้ขอให้เป็นคนซอและห์
อ่า อ่าขอขอ
คนดีๆ ครับ
ขอ ดีเลย
อันนี้คือทำได้ศาสนาอนุญาตให้กระทำได้
อินชาอัลลอฮ์ที่ที่บอกว่าจะไป
ครับ อือฮึ
จะไปอุมเราะห์
อุมเราะห์
ผมนี่อยากจะไปมานานแล้วอาจารย์มนทิ
ครับ ก็ไปสิใครดึงขาอาจารย์ไว้ล่ะ
ก็มันมันมัน มันติดนู่นติดนี่เพราะมันคนหลายเรื่อง
อันนี้ อันนี้พูดเล่นนะครับดึงขาเนี่ย
แต่ว่า
ความจริงภาระเยอะอาจารย์รู้
แต่ว่าแต่ว่าเที่ยวนี้จะจะจะ สสลัดหมดแล้วเพราะอาจารย์อับดุลลอฮ์สุไลมาดแกแกชวนไปด้วยไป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 ด้วยกันอินชาอัลลอฮ์
อือฮึ ครับอินชาอัลลอฮ์นะ ไปไหนเนี่ยอาจารย์ชวนไปไหนอ๋อชวนไปอุมเราะห์
ไปอุมเราะห์ ไปอุมเราะห์ไปอินชาอัลลอฮ์
ครับ
เพราะว่าครั้งสุดท้ายที่ไปฮัจญ์นี่มาสามสิบปีที่แล้ว
โอ้โห
แล้วก็ถามว่าเอ๊ะตลาดมุดอายังอยู่หรือเปล่าเอ๊ะตรงนั้นยังอยู่ไหมตรงนี้ผมผมรื้อหมดเลย
ผมยังเด็กๆอยู่เลยนะ ไม่มีแล้วอาจารย์เดี๋ยวนี้ หมดแล้วครับ
ต่อไปนี่ก็คงจะงง
อ่าฮะ
เพราะว่าสภาพมันเปลี่ยนไปแล้วตั้งสามสิบปีแล้วไปมา
ครับ อือฮึ ครับ
อ่ะมาถึงไหนละ
ครับอันนั้นแบบตะวัสซุลแบบใช้ได้
อ่ะการการการให้คนเป็นเนี่ยช่วยขอดุอาให้
อือฮึ ครับ
และทั้งทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยเขาเรียกว่าตะวัสซุลที่มันเป็นไปตาม
ครับ ชะรีอือฮึ
ไปตามบทบัญญัติของศาสนา
ครับ อือฮึ
ตอนนี้มันมีตะวัสซุลที่มันเป็น ที่ต้องห้าม
ครับ อันนี้แหละ
ที่ฮาราม
ครับผม พี่น้องต้องรู้
ตะวัสซุลที่ฮารามทำไมเราต้องรู้ล่ะเพื่อที่เราจะได้ระมัดระวังตน
ครับ ถูกต้องครับ
ไม่ใช่เราเรียนรู้ตะวัสซุลที่ที่ที่ถูกต้องได้แต่ตะวัสซุลที่มันเป็น
ครับ ที่ไม่ถูก
ฮารามเราไม่รู้ไม่รู้เผลอๆเราจะไป
ครับ อาจพลั้งได้
อ่า
ครับผม
อัตตะวัสซุล ที่มันเป็นที่ต้องห้ามมันมีอยู่สองสองสองลักษณะใหญ่ๆ
ครับผมครับ
ก็คืออัตตะวัสซุล
อือฮึ
อัชชิรกี
ครับที่เป็นชิริก
กับ อัตตะวัสซุลอัลบิดอี
ครับที่เป็นบิดอะห์
ที่เป็นบิดอะห์
ครับอือฮึสองอย่าง
อ่าสองอย่าง
คือสองอย่างเนี่ยผิดทั้งคู่แหละ
ที่ทั้งคู่
ครับ ผิดทั้งคู่แหละไม่ใช่ว่าอันอันชิริกจะไม่จะจะผิดแล้วบิดอะห์จะไม่ไม่ผิดนะครับ
เอาอันไหนก่อน
เอาเอาใหญ่ก่อน เอาเอาไล่จากเล็กก่อนก็ได้อาจารย์
อ่าที่
เอาบิดอะห์เอาบิดอะอีก่อนครับผม
ที่เป็นบิดอะห์ก่อนนะ การตะวัสซุลที่เป็นบิดอะห์
ครับผม
ที่เป็นบิดอีนะ
อือฮึ
การตะวัสซุลที่เป็นบิดอะห์เช่น กับการขอ ต่ออัลลอฮ์
อือฮึ
นี่ขอต่ออัลลอฮ์นะ
ขอโดยตอล้อนี่แหละครับ
ขอต่ออัลลอฮ์
ปกติเราก็ขออย่างเงี้ย
อ่า
ครับ
แต่ มันต้องมีแต่
อือฮึ
แต่อ้าง เกียรติอ้างศักดิ์และสิทธิ์
อือฮึ
ของบรรดานบีหรือบรรดาคนสอและ
ครับ อืมครับเอาเกียรติเอาศักดิ์ศรีเอาสถานะของคนซอและมา
อ่ะ
ครับอืม
คือขอต่ออัลลอฮ์แหละแต่แต่อ้างสิทธิ์เหมือนอย่างกับเนี่ยเนี่ยที่ที่
ครับ
มีการขอในบ้านในเมืองเราก็มีบางที่นะ
ครับ
อัลลอฮุมมะบิฮักกิมุฮัมมัดอัลลาตุอัซซิบฮาซัลมัยยิต
อัลโล ครับ ผมรู้แล้วทำอะไรเนี่ย
อ่ะ
พิธีกรรมปรัมปราโบราณโบราณของบ้านเราเลยเนี่ย
โอ้
พี่อาอาจารย์เอ่ยมาเนี่ยพี่น้องรู้เลย
อ่ะ
คนที่เคยทำ
อ่ะแล้วคนไม่ทำอ่ะก็ไม่รู้เรื่อง
ผมไม่ไม่รู้
เพราะนี้ขอต่ออัลลอฮ์
ครับแต่
แต่อ้าง
นี่อ้างสิทธิ์ของนบีเลยนะ
อ่าช่างอ้างอ้างอ้างนบีมุฮัมมัดแปลว่าอะไรล่ะคือจะขอดุอาให้คนตายเนี่ย
ครับผม ครับ
บอกบอกกับอัลลอฮ์ว่าอัลลอฮุมมะบิฮักกิมุฮัมมัดโอ้ข้าแต่อัลลอฮ์ด้วย
อือฮึ
ด้วยด้วยด้วยสิทธิ์ของมุฮัมมัด
ครับใช้สิทธิ์ของท่านนบีมุฮัมมัด
ขอขออัลลอฮ์อย่าลงโทษมายัดนี้
อือฮึ นี่จะเชิงบังคับแล้วนะ <laughs> นี่จะบังคับอัลลอฮ์แล้วนะ
อ่า
เสี่ยงนะครับ
ขอขออัลลอฮ์ได้อย่าอย่าอย่าลงโทษได้โปรดอย่าลงโทษมายัดนี้
ครับ อือฮึ ครับผม
บิฮักกิมุฮัมมัดด้วย
โดยกับสิทธิของท่านนบีมุฮัมมัด
ด้วยสิทธิ์ของมุฮัมมัด
อ่าฮะ
เนี่ยอย่างเนี้ย
ครับ
มันเป็นการขอต่ออัลลอฮ์
อือฮึ
โดยการเอาสิทธิ์ของนบีมุฮัมมัดเป็นเป็นสื่อกลาง
ครับ อือฮึครับผม
แต่มันเป็นการการขอที่เรียกว่าตะวัสซุลอัลบิดอี
อ้างสิทธิ์ ครับผมแบบเนี้ยเป็นบิดอะห์
อ่าเป็นเป็นบิดอะห์
ครับ ครับผมอือฮึ
คือคือยังไงอ่ะคือไม่ได้ขอต่อท่านนบี
อือฮึ
ขอต่ออัลลอฮ์แต่เอา
แต่ใช้สิทธิ์นบี
สิทธิ์นบีมาอ้าง
เอานบีมาอ้างครับผม
เอานบีมาอ้าง
อือฮึครับ
หรือเหมือนอย่างที่มีบางคนอ้างว่า นบีอาดัมก็เคยขอต่ออัลลอฮ์
อือฮึ
ในเหตุการณ์ที่นบีอาดัมสารภาพผิดต่ออัลลอฮ์
ครับผม
ที่ อัลลอฮ์บอกว่าอย่าเข้าใกล้ต้นไม้ต้นนี้
อือฮึ ครับ
ใช่ไหมอุสกุนอันตะวะซาวจุกันญันนะฟะกุลามินฮารกดันไฮซุชิตุมาฟะลาตักรบะฮาซิฮิชยาเราะตะฟะตะกูนามินัซซอลิมิน
อือฮึ อือฮึ ครับ
เดี๋ยวอัลลอฮ์บอก
ในสุเราะห์บะเกาะเราะห์
อยู่ในสวนสวรรค์เอาเลยเจ้าและคู่ครองของเจ้าแต่อย่าเข้าใกล้ต้นไม้
ครับ อือฮึ
เข้าใกล้เข้าใกล้ต้นไม้ต้นนี้นะ
ครับผม
แล้วนบีอาดัมเข้าใกล้ไหม
เข้าใกล้
เข้าใกล้แล้วก็ไปกินผลไม้ด้วยฟาอากาลาทั้งสองกินผลไม้ด้วยนี่คือคือละเมิดคำสั่งของอัลลอฮ์แหละ
อือฮึ ไปกินด้วยครับผม อือฮึ ครับ อือฮึ
และนบีอาดัมสารภาพผิดก็มีบางคน ได้อ้างว่า นบีอาดัมสารภาพผิดเนี่ยโดยอ้างสิทธิ์ของมุฮัมมัด อัลลอฮุมมะบิฮักกิมุฮัมมัด
อ้างนบีอาดัม
นบีอาดัมสารภาพผิดโดยการอ้างนบีมุฮัมมัด
อ้าง อ้างท่านนบีมุฮัมมัดแล้วก็เอาหลักฐานตรงนี้มาใช้
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวฟังต่อ
นะฮะ อือฮึ
เขาเขาเขาเอาเอาคำรายงานอันนี้เอานบีอาดัมยังสารภาพผิดโดยอ้าง
ครับครับ ยังทำได้เลย ท่านนบีมุฮัมมัด
ท่านนบีอัลลอฮ์ก็ถามว่าอาดัม
อือฮึ
เจ้ารู้จักมุฮัมมัดได้ยังไงทั้งๆที่ข้ายังไม่ได้สร้างมุฮัมมัดเลย
ครับ ครับผมเราถาม
อัลลอฮ์ถามอาดัมก็ตอบว่าในขณะที่ข้าเงยศีรษะขึ้นมาน่ะ
อือฮึ ครับ
ข้าเห็นที่ขาอารัชของอัลลอฮ์น่ะถูกเขียนว่ามุฮัมมัด
อือฮึ ครับผม
ขาอารัชเนี่ย
ครับ ขาบัลลังก์อะฮะ
ถูกถูกเขียนถูกเขียนว่ามุฮัมมัดข้าเลยรู้ได้ทันทีว่าอ๋อนี่บุคคลนี้ต้องเป็นบุคคลที่อัลลอฮ์ทรงโปรดปราน
ครับผม ครับผม
อืม
อืม
เพราะงั้นนบีอาดัมสารภาพผิดโดยการอ้าง
อ้างสิทธิ์ของท่านนบีมุฮัมมัด
สิทธิ์มุฮัมมัดอัลลอฮ์บะฮักมุฮัมมัด
อือฮึ ครับ
หะดีษเก
ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยนะ
อ่าหะดีษเก
ฮะดิษเก
อ่าหะดีษเก
เมาดัวเหรอครับ
จริงๆผม
อืม
ผมวิจารณ์เรื่องนี้ไว้นานแล้ว
ครับ
อยู่ในในหน้าเว็บไซต์
อือฮึ ของอนุรักษ์กันนะครับ
ของมูลนิธิก็มีเว็บไซต์ส่วนตัวของผมก็มี
ครับ
พี่น้องลองไปไปไปค้นดู
อือฮึ
ว่ามันมันหะดีษมันเกมันเพราะอะไรยังไงยังไงสายรายงานใครวิจารณ์ยังไงยังไงยังไง
อืม
หะดีษเกแต่เพื่อให้พี่น้องได้เข้าใจว่าการขอต่ออัลลอฮ์โดยการอ้างสิทธิ์ของนบีบรรดานบีหรือบรรดาคนซอเลห์
อืม
อะไร
ครับ
อย่างนี้เป็น
ครับ บิดอะห์
เป็นการใช้สื่อที่อุตริ
ครับผมอือฮึ
ทั้งๆที่ไม่ได้ขอต่อสื่อแหละ
ขอต่อเราโดยตรงนี่แหละครับครับไม่ความจริงดูเผินๆเนี่ยไม่น่าจะผิด
ขอต่ออัลลอฮ์แหละแต่เป็นสื่อ อ่า
ไม่น่าจะผิดแต่ผิด
ผิด
ครับผม ในข้อหาบิดอะห์
อ่า
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะต้องต้องใส่ให้ให้ชัดเจนนะครับต่อมาครับ
ต่อมา อัตตะวัสซุลอัชชิรกี
ชิรกีครับ ครับ
การตะวัสซุลที่เป็น
ชิริก
ชิริก
ครับผม
ตะวัสซุลที่เป็นชิริก
อือฮึ
เรายกตัวอย่างไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ในเบรกแรก
ครับ เมื่อเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับหลายหลายกรณีเลย นะครับกับคนตายกับ
อ่า เช่น
อะไรต่อมีอะไรเนี่ย
เอาเอาอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่สามารถให้คุณให้โทษได้
อือฮึ อือฮึ
เอามาเป็นสื่อกลางแล้วก็ให้ไอ้สื่อกลางเนี่ยขอต่ออัลลอฮ์
ครับ ขอต่ออัลเลาะห์อือฮึ
นี่แหละตะวัสซุล
ครับ ชิรกี
อัชชิรกี
ครับ ก็คือชิริกแหละสรุปง่ายๆนะ
เออชิริก
ครับผม
แต่นี้มันมันต้องแยกเลยอาจารย์มุนซิด
เป็นชิริก อือฮึ เราไม่ไม่ใช่ผู้รับเหมา
อ่าที่มันต้องแยกเดี๋ยวเดี๋ยวเพราะว่าที่ที่เราต้องย้ำเนี่ยเพราะว่า เพราะว่ามันยังไงอ่ะ เดี๋ยวนี้เวลาเขาเขาเวลาเขาอ้างตำรับตำราหรือว่าอะไรเขาเขาก็ไม่แยกแยะว่าเอ๊ะนี่ในกรณีไหนในประเด็นไหนอะไรยังไง
อือฮึ ครับ อือฮึ ครับผม ห้วนๆไปอย่างนั้นอ่ะ
แล้วมันก็ทำให้มึนดิพอตัวเองมึนไม่พอไปเขียนอะไรแต่อะไรออกมาทำให้ชาวบ้านชาวช่องก็มึนงงตามไปด้วยนะ
มันก็ลำบาก ครับผม ครับ
เพราะฉะนั้นเรายกตัวอย่างในเบรกแรกว่าอย่างอาจารย์มุนซิร
อือฮึ ขอดุอา
ขอดุอา
ครับผม ต่ออัลลอฮ์
โดยเอาคนตาย ด้วยการตะวัตตะวัสซุน
ครับ ขอดุอาต่ออัลลอฮ์โดยการตะวัสซุลต่อคนตาย
ด้วยการตะวัสซุนต่อคนตาย
ครับผม
การกระทำของอาจารย์มุนซิรเนี่ย
ครับ
เป็นชิริก
เป็นชิริก
การที่อาจารย์มุนซิรเอาคนตายมาเป็นสื่อนั่นเป็นบิดอะห์
ครับมาตะวัสซุลนั่นแหละ ครับผม แยกประเด็นให้ถูก
แยกเพราะงั้น
ครับ
มันมีผู้ขอและก็ผู้ถูกขอ
อือฮึ
ผู้ถูกขอในกรณีนี้มีสองราย
ครับ ถูกต้อง
คือหนึ่ง
ครับคนตาย
ขอคนตาย
สอง
สองให้คนตายขอต่ออัลลอฮ์
ก็คืออัลลอฮ์ ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ว่างั้นขั้นแรกนี่จบเจงละเจงตั้งแต่ขั้นแรกละที่ไปขอคนตาย
ครับ อือฮึ ถูกต้อง ครับผม
เพราะงั้นอย่างนี้เขาเรียกว่าตะวัสซุนอัชชิรกีมันเป็น
อือฮึ
มันเป็น
เป็นชิริก
ชิริก
การตะวัสซุลแบบชิริกนะครับ
ในประเด็นนี้เนี่ยมีคำฟัตวาของลัจนะไดมะ
อือฮึของซาอุดิอาระเบีย
ของซาอุดิอาระเบียที่มีเชคบิมบาสเป็นประธาน
ครับ ครับ อือฮึ
แล้วก็มีเชคโซเลห์ฟาวซาน
ครับ
มีเชค
หลายๆท่าน
บักอบูเซดมีเชค
ครับ
เป็นคณะกรรมการอะไรไปพี่น้อง
อือฮึ
ลองไปไป
ไปเปิดดูได้ฮะ
ไปไป search หาดูพี่น้องพิมพ์คำว่าถ้าคนที่พิมพ์ภาษาอาหรับได้ก็คือ
อืมครับผม ครับ
เขียนคำว่าอัตตวัสซุล
เขียนคำว่าตะวัสซุลเลย
อัตตวัสซุลอัลบิดอีก็ได้หรืออัชชิรกีก็ได้
อือฮึ ครับผมก็จะขึ้นมาเลย
อ่าแล้วก็กดไปอ่าคำ
ครับเป็นภาษาอาหรับนะ
อ่าเป็นภาษาอาหรับคำฟัตวานี้ก็จะขึ้นมา
ต้องเป็นภาษาอาหรับ ครับ
ซึ่งทางคณะกรรมการ เขาก็จำแนกแยกแยะให้เห็น
อือฮึ
ระหว่างว่าอะไรมันเป็นตะวัสซุนบิดอีอะไรเป็นตะวัสซุนแบบชิรกีมันเป็นยังไงอะไรยังไงลองไป
ครับ ครับ คือถ้าถ้าจะคุยครับ
แต่เดี๋ยวถ้าผมผมผมเองก็อยากจะเขียนให้อ่านเหมือนกันนะแต่ว่า
ทุกวันนี้งานยังไม่ล้นพออีกเหรออาจารย์จะจะทำเนี่ย
บางบางทีเนี่ยเราเราเองเนี่ยอยากจะเขียนบางทีคำคำถามด่วนๆหรือเรื่องด่วนๆที่มัน
ครับ ครับ อือฮึ
ยังอะไรที่มันอึมครึมเราก็พยายามที่จะ
ครับ อยากจะให้เป็นตำรา
ให้ให้พี่น้องได้เข้าใจอ่ะเพราะเราห่วงถ้าเป็นเรื่องสำคัญใหญ่ๆแล้วก็เขียนชี้แจง
ครับ อือฮึ ครับผมอินชาอัลลอฮ์
ให้เข้าใจแต่เรื่องอะไรที่มันอะไรคนอื่นชี้แจงได้อะไรก็ต้อง
อือฮึ
ปล่อยผ่านไปก่อน
ครับ สรุปว่าตะวัดโซนพี่น้องทราบไปแล้วคืออะไรแล้วก็มีกี่ประเภทนะครับทราบไปแล้วมีทั้ง
เนี่ย ครับ
เป็นแบบชิริกกับเป็นบิดอะห์พี่น้องแต่สองอย่างนี่พี่น้องก็ผิดทั้งคู่นะครับคือก็ต้องทิ้งทั้งคู่แหละอย่าไปเลือกทำไม่ได้
มันต่างกันยังไงระหว่างตะวัสซุนบิดอีกับตะวัสซุนชิรกี
ครับ กับชิรกีต่างกันยังไงฮะ
ตะวัสซุนบิดอีนี่คือไม่ได้ขอกับสื่อกลาง
ครับขอต่ออัลลอฮ์
ขอต่ออัลลอฮ์โดยเอาเอาตำแหน่งสถานะ
ครับครับผม เอาเอาตำแหน่งของคนดีของนบี
เอามาอ้าง
มาอ้าง
อันนี้ไม่ได้ขอกับสื่อกลาง
ครับเป็นบิดอี
แต่ตะวัสซุลอัชชิรกี
ครับขอต่อคนตาย
ขอกับสื่อกลางแล้วให้สื่อกลางไปขอกับอัลลอฮ์อีกทีนึง
ไปขอต่อครับอันนี้แบบชิรกี
อ่าชิรกี
ครับ แสดงว่าที่เรากล่าวมาในช่วงต้นเนี่ยเป็นชีริกชัดเจนเลย ถูกต้องไหมฮะ
แล้วใครว่าไม่เป็นชิริก
เอ้า ไม่ใช่อิบนุตัยมียะห์เหรอครับ
<laughs> ก็บอกแล้วอิบนุตัยมียะห์แกพูดกรณีไหนแกพูดถึงเรื่องการขอหรือพูดถึงเรื่องสื่อ
ครับผม ครับ คือถ้าจะเอากันจริงๆอาจารย์ครับคนอย่างท่านอิบนุตัยมียะห์เราะฮิมะฮุลลอฮ์เนี่ยท่านเป็นคนที่ต่อสู้ในเรื่องของบิดอะห์เรื่องของชิริกมาทั้งชีวิต
อืม
จะเป็นไปไม่ได้เลยพี่น้องกับคนคนหนึ่งที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องนี้มาทั้งชีวิต
เนี่ยเวลาที่อิบนุตัยมียะห์แกพูดถึงสื่อที่เป็นบิดอะห์
ครับ
ไปอ่านคำของอิบนุตัยมียะห์ตรงนี้แล้วก็เอายกอิบนุตัยมียะห์เอามาครอบในเรื่องการขอดุอา
อือฮึ เหมารวมทั้งหมดเลย ครับ อือฮึต่อคนตาย
ทั้งทั้งที่ท่านพูดเรื่องสื่อ
อือฮึ
ที่มันเป็นบิดอะห์
บิดอะห์ครับผม
แต่เอาเอาเอาประเด็นนู้นเอามาครอบการการขอดุอาแล้วฮุกกลม
ครับ
แบบเหมารวมว่านี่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 นะอิบนุตัยมียะห์ว่าเป็นบิดอะห์
อือฮึ ครับ ครับ คือความจริงแล้วเนี่ยอาจารย์ครับถ้าเราจะ
ไม่รู้ก็จะ ไม่รู้จะยังไง
ถ้าเราจะพูดกันจริงๆปราชญ์หรือว่านักวิชาการของอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์นี่ ไม่ใช่ผู้รับเหมานะครับค่อนข้างละเอียดละออนะ
โอ้เขา
แยกประเด็น
เขาละเอียดยิบสิ
ครับแยกประเด็นประเด็นกันเป็นปลีกย่อยนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้เราต้องต้องเข้าใจประเด็นด้วย
พี่น้องก็เข้าใจกันมาตั้งแต่ในอดีตแล้วเพียงแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมีใครมาทำให้มันมึนงงเล่นงั้นนะนะ
นะฮะ ครับผม นั่นนะปัญหา
อืมแต่ว่าผมบอกว่าอย่า
นะครับ
นึกอีกทีก็ต้องขอบคุณเขาแหละที่ทำให้สังคมตื่นได้หันมาสนใจว่าเอ๊ะที่ข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงอะไรยังไง